ครับสวัสดีครับ วันนี้จะนำพระสมเด็จนะครับพิมพ์นะครับเกศบัวตูมนะครับฐานแซมเกศบัวตูมนะครับมาให้ชมนะครับ นะครับ นี่นะฮะ นะครับ ครับก็มีความเก่าในระดับหนึ่งนะครับ ในระดับหนึ่งนะครับด้วยสายตานะครับความเก่าในสายตาก็มีความเก่าระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูเนื้อนะครับใกล้ๆดูนะครับ อ่าเนี่ยฮะ นี่ฮะไก่บัวตูมนะครับ ครับ เส้นสังกตินะครับแล้วก็ นะครับวงแขวนนะครับ ดูความเก่าครับดูความเก่าของเนื้อปูนปกข่อยนะครับนี่ก็นะครับ รอยสึกนะครับของเนื้อปูนนะครับนี่ นะครับเนื้อผิวในกับผิวนอกก็เนื้อใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกัน นี่ฮะ นะครับก็จะมีผลึกผลึกแร่แคลไซต์นะครับบางๆนะครับ นี่ฮะ นะครับเงาเงาสะท้อนนะครับ นี่ก็จะเป็นคราบพวกคราบขี้ดินอะไรที่เกาะนะครับในองค์พระนะครับ นี่เป็นซุ้มก่อนะครับแดงๆนะครับยังพอเห็นบ้างนะครับพอมีเห็น ปะปลายนะครับ นี่ฮะ ด้านข้างนะครับ ชมพระนะครับ พิมพ์จะไม่ค่อยลึกนะครับจะจะไม่ค่อยลึกมากนะครับ ค่อนข้างตื้นนะครับ ดูนะครับ เป็น เกศบัวตูมอีกหนึ่งแม่พิมพ์นะครับ นี่นะฮะ ดูนะครับมีใบหูนะครับ นี่ฮะลักษณะนะครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบน้ำขมิ้นนะครับอันนี้เคยทดสอบมาแล้วนะครับทดสอบขมิ้นดูนะครับว่าเนื้อปูนปกข่อยเนี่ยเสื่อมสภาพไประดับไหนแล้วนะครับ นะครับแล้วก็ เช็คการมีอยู่ของแร่แคลไซต์ด้วยนะครับด้วยกรดเกลือนะครับ นะครับลองเช็คดูว่ามีมีแร่แคลไซต์ไหมนะครับเป็นเนื้อปูนปกข่อยหรือไม่นะครับ นะครับ ก็มาเอาพระสมเด็จเท่าที่มีนะครับเอามาให้ชมนะครับเพื่อทดสอบที่ทดสอบผ่านน้ำขมิ้นนะครับ นะครับ ความเป็นด่างของเนื้อพระลักษณะอย่างเงี้ยนะครับที่เนื้อพระ ความเป็นด่างหายไปแล้วนะครับ เนื้อปูนปกข่อย นะครับมีอายุในระดับหนึ่งนะครับในระดับหนึ่งนะครับ ช้าๆนะครับ นะครับ พระแท้หรือพระเก๊ไหมนี่ผมไม่ทราบนะครับไม่ทราบ นะครับอ่าตอนนี้มาทดสอบดูนะครับ ลองทดสอบน้ำขมิ้นดู นะครับ การเปลี่ยนสภาพของปูนหอยเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเนื้อปูนหอยมีอายุนะครับ ในระดับหนึ่งเนี่ยนะครับ ความเป็นด่างของเนื้อปูนจะลดหายไปถามว่าความเป็นด่างลดหายไปได้ยังไงนะครับก็คือเกิดจากแคลไซต์ที่แทรกขึ้นมาจากเนื้อปูนนั่นเองนะครับการทำปฏิกิริยานะครับ นะครับ ทำให้ความเป็นด่างเนื้อปูนหอยเนี่ยค่อยๆหายไปนะครับจางหายไปนะครับ เนี่ย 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 โอเค นะครับ ก็ นะครับ เนี่ยฮะเนื้อปูนปกหอยนะครับเราก็เศษเล็กๆนะครับหลุดมาแล้วก็ไม่ทำปฏิกิริยากับ กับน้ำขมิ้นนะครับ นะครับก็บ่งบอกว่าเนื้อปูนปกหอยอันนี้นะครับ มีการเสื่อมสภาพของ ตัวเนื้อปูนเนี่ยไประดับหนึ่งแล้วนะครับไประดับหนึ่งแล้วนะครับ นี่ฮะ นะครับ อันนี้เคยทดสอบมาแล้วนะครับนี่ทดสอบอีกอีกอีกรอบหนึ่งนะครับจุดเดิมเลยนะครับแล้วก็ นี่ฮะ นะครับเดี๋ยวผมจะหยดน้ำยาดูนะครับแล้วก็ขยาย มวลสารเนื้อมวลสารให้ชมนะครับ นะครับพุทธศิลป์น่าจะอยู่ในยุคกลางนะครับ นะครับ ดูเนื้อนะครับ ครับ พระสมเด็จเนี่ยนะครับเวลา บางทีเราเช่าเนี่ยครับเรา เห็นความเก่าอย่างเดียวเนี่ยเราดูภายนอกอย่างเดียวอาจจะไม่ได้นะครับเราก็ต้องดูว่าภายในเนื้อเนี่ยเก่าจริงไหมนะครับเพราะธรรมชาติของเนื้อปูนปลูกหอยเนี่ยนะครับ คือคือไม่ใช่เฉพาะเนื้อปูนปลูกหอยนะทุกๆสิ่งนะครับธรรมชาติเนี่ยมันมันจะต้อง มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลง เนี่ยฮะอย่างอย่างพระสมเด็จเนี่ยตอนทำใหม่ๆก็ใหม่เอี่ยมใช่ไหมเวลาเวลาผ่านไปก็จะดูเก่านะครับดูเก่าคือเก่าจากสายตาเท่านั้นเองนะครับ นะครับแต่ถามว่าเราทำให้มันเก่าได้ไหมนะครับ นะครับถ้าคนไม่มีประสบการณ์ก็จะเออ ทำมันมันดูไม่ออกนะครับบางทีนะครับบางทีเราต้องมาเช็คเนื้อนะครับเช็คเนื้อว่ามีความเก่าระดับระดับไหนนะครับมีความเก่าจริงไหมนะครับ เนื้อปูนปลาข่อยนะครับ พอได้ทดสอบ นะครับหนึ่งสายตาดูเก่าแล้วก็ทดสอบแล้วก็พระมีอายุนะครับก็ ก็อันนี้ก็สะสมนะครับ สะสม พระลักษณะลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นหลักนะครับแต่อาจารย์หลายๆท่านนะครับที่มีประสบการณ์ สามสิบสี่สิบ ปีเนี่ยโหเขาดูเขาดูเขาก็จะรู้เลยนะครับพระแบบนี้ทันยุคไม่ทันยุคนะครับเขาจะรู้นะครับ จะรู้เลยนะครับ เนี่ย ประสบการณ์สูงนั่นเองนะครับอย่างยกตัวอย่างอาจารย์แดงยงยุทธนะที่รัดย่าท่านอาจารย์เขาก็ก็มีประสบการณ์สูงนะครับก็ก็เคยปรึกษาท่านเยอะนะครับ นะครับ การทดสอบนี่ผมผมเองผมดูพระไม่เก่งนะครับแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าพระ แท้ไม่แท้ดูไม่เป็นเลยนะครับวิวดูพิมพ์ดูตำหนิดูอะไรไม่เป็นนะ นะครับผมเห็นชอบแล้วก็สะสมนะครับนะครับทดสอบเนื้ออย่างเดียวนะครับแล้วก็สะสมนะครับ เนื้อปูนปกหอยเนี่ยขอให้ นะครับมีอายุในระดับหนึ่งนะครับในระดับหนึ่ง นะครับ เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งจะบ่งบอกว่ามีโอกาสที่จะพระสมเด็จเนี่ยจะมีโอกาสที่ทันยุค สมเด็จพระอาจารย์โตนะครับสูงนะครับก็ก็จะสะสมลักษณะนี้เป็นหลักนะครับ นะครับ นี่ โอเคนะครับเดี๋ยวจะทดสอบน้ำยาแล้วก็ขยายเนื้อมวลสารให้ชมนะครับ ช่วงนี้ขอบคุณมากครับ